สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
เกณฑ์ดวงไทยลุ้นการเมืองไม่ซ้ำสอง เกณฑ์ดวงไทยท้ายปี จอมมารก็ดุ ราหูในทางโหรเป็นจอมมารใหญ่ อิทธิพลที่ดีก็มีแต่ร้ายนี่นะน่าห่วง กับอิทธิพลราหูต่อดวงเมืองไทย ในปีนี้ที่จะดูกันวันนี้ก็ทายทักไว้โดยอาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ซึ่งโดยสังเขปมีว่าในทางโหรราหูถือว่าเป็นจอมมารที่ยิ่งใหญ่ และเป็นเทพเคราะห์ ธาตุลมพายุที่พัดแตกแยกแตกหักทำลายเสียหายรวมถึงเป็นเทพแห่งความหลงผิด จึงมีคำจำกัดความว่า ทายมัวทายเมาให้ทายราหู ซึ่งหลักโหรให้ความสำคัญกับราหูทั้งด้านดีคือที่เป็นลาภะของดวงเมืองและด้านร้ายที่เป็นบาปเคราะห์ที่มักรุนแรง ทั้งนี้ในปี 2567 นี้ ราหูโคจรอยู่ในราศีมีนตลอดทั้งปี ด้วยราหูยกเข้าสู่ราศีมีนภพที่ 12 วงเล็บวินาศของดวงเมืองตั้งแต่ 17 ตุลาคม 2566 และจะโคจรอยู่ในราศีมีนถึง 1 ปีครึ่ง จึงจะยกเข้าสู่ราศีกุมภพที่ 11 วงเล็บลาภะในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ซึ่งช่วงที่ราหูโคจรในราศีมีนนี้ จะโคจรเข้าทับจุดตั้งรับสำคัญในดวงเมือง คือจุดราหู จุดพุธ และจุดศุกร์ตามลำดับ การที่ราหูโคจรอยู่ในภพวินาศ ในโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองนั้น ภพที่ 12 วินาศ หมายถึงเรือนจำที่ดัดสันดานอาชญากร จารชน ศัตรูลับของประเทศทั้งภายในและภายนอก สมาคมหรือคณะพรรคลับ ลัทธิเร้นลับ การก่อวินาศกรรม ความทุกข์ระทม การสูญเสียของชาติเป็นต้น ซึ่งราหูโคจรเข้าภพวินาศก็มีอิทธิพลทั้งด้านดีและร้าย ย้อนคำทำนายบาบาวันก้า หมอดูตาบอดปี 2024 จะมีการลอบสังหารผู้นำระดับโลก จากเหตุการณ์ช็อกโลก 14 กรกฎาคม 2567 เกิดเหตุสะเทือนขวัญ มือปืนลอบยิงอดีตผู้นำระดับโลก ผู้นำสหรัฐอเมริกา โดนัลด์ ทรัมป์ ขณะทำการปราศัยหาเสียงที่เพนซิลเวเนีย จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บ และมีประชาชนที่มาฟังปราศัยในครั้งนี้เสียชีวิต ย้อนคำทำนายบาบาวันก้าหมอดูตาบอดชื่อดังชาวบัลแกเรีย ความแม่นยำในคำทำนายของเธอนั้นทำให้ได้ฉายาว่านอสตราดามุสแห่งคาบสมุทรบอลข่าน ด้วยความแม่นยำถึง 85% เช่น โศกนาฏกรรมเชอร์โนบิล ในยูเครน การสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่า เหตุวินาศกรรม 9/11 รวมถึงการล่มสลายของสหภาพโซเวียต บาบาวันก้าเสียชีวิตเมื่ออายุ 84 ปี โดยบาบาวันก้านั้นหมอดูตาบอดได้ทิ้งคำทำนายทั้ง 7 คำทำนายที่จะเกิดขึ้นในปี 2024 ไว้ดังนี้ 1. ลอบสังหารผู้นำระดับโลก 2. ยุโรปมีผู้ก่อการร้ายเพิ่มขึ้น 3. วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ 4. สภาพอากาศที่น่าสะพรึงกลัว 5. มีการโจมตีทางไซเบอร์ ทวีความรุนแรงเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของชาติ 6. ข่าวดีทางการแพทย์ 7. AI มีความก้าวหน้า
ปี 2567 ปีมังกรไฟบรรลัยกัล ผ่าเรื่องร้ายเรื่องใหญ่ นอสตราดามุสเมืองไทยหรือโหรโสรจักรนนอยู่ นักทำนายเรื่องร้ายที่ไม่มีใครอยากให้คำทำนายเป็นจริง เรียกว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่หลายคนนั้นรอคอยทุกๆการขึ้นศักราชใหม่ เพราะนอกจากเรานั้นจะได้เตรียมรับมือ ยังได้รู้ว่าในปีมังกรจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ภาพรวมปี 2567 เป็นปีที่รุนแรงกว่าและต่อเนื่อง จะมีเหตุการณ์อันเดิมแต่มันใหญ่ขึ้น เป็นมังกรไฟบรรลัยกันที่ร้ายแรงกว่าในเรื่องของบ้านเมือง มีบางส่วนไปได้เร็ว โดยเฉพาะด้านของเศรษฐกิจมันจะดีไปพักหนึ่ง และก็มีเหตุ แต่ในด้านต่างประเทศมีสงครามยืดเยื้อและใหญ่ขึ้นในช่วงเดือนเมษายน 2567 ภาพรวมทั่วโลกนะ ต้องดูตอนกลางๆปี เพราะมันจะตกลงไปเยอะ อะไรที่ดูเรียบร้อยตอนนี้ หมายถึงเข้ากันได้ดี พอช่วงกลางปีจะห้ำหั่นกัน หลังจากนี้ช่วยดูให้ดี อันนี้น่ะดูตามดวงดาวนะครับ ถามความรุนแรงขนาดไหนก็น่าจะ 10 แหละ ประเด็นถัดมาสงครามโลกผู้นำไทยต้องระวัง สงครามจะรุนแรงกว่า เพราะไปรวมประเทศที่ไม่ได้เป็นคู่กรณีกันเลย เป็นประเทศใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ภาพรวมมันจะรุนแรงวุ่นวายมากกว่าปีที่ผ่านมา ใช้อาวุธที่รุนแรงขยายกันน่าจะทั่วโลก จะมีความขัดแย้งคู่ใหม่เช่นสหรัฐกับจีน ที่เอ่ยชื่อมาน่ะเกิดหมดนะอย่างสหรัฐจะเริ่มเร็วๆนี้เพราะว่าเริ่มขัดกันฝ่ายตรงข้าม และอาจจะช่วยอีกฝ่ายอันนี้น่ะทายตามดวงนะ สงครามมันเลยขยายกว้างมากขึ้น ตามดวงดาวคือดาวเกตซึ่งเป็นดาวเลข9สื่อถึงการต่างประเทศดาวเกตเคลื่อนไปทางขวา เคลื่อนผ่านแต่ละราศีนั้น เลยเกี่ยวกับสงครามโลก ดวงนายกคนที่31โหรวสุทำนายดวงชะตานายกตำแหน่งของดาวจันทร์และพฤหัสในเรือนราหูทำให้เป็นคนคิดอะไรแบบนอกกรอบแต่ถ้าผลงานนายกแก้ปัญหาเศรษฐกิจรัฐธรรมนูญไม่ได้ภายในต้นปีหน้าตามดวงเมืองรัฐบาลอาจจะอยู่ครบวาระไม่ถึงปี 2569 เพจ Facebook โหรวสุ นักโหราศาสตร์ที่มีคนติดตามในเพจกว่าแสนคนได้ทำนายดวงชะตานางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่31ของประเทศไว้ดังนี้ ดวงนายกคนที่31ของประเทศไทย ซึ่งไม่ทราบเวลาตกฟากและยังเกิดในประเทศสหรัฐอเมริกาเลยทำนายได้เพียงแค่นิสัยและความสามารถแต่ผลกระทบของดวงเมืองและเรื่องในอนาคตจะไม่สามารถทำนายได้ตรงนัก ดวงชะตานี้ถ้าดูตามตำแหน่งดาวในพื้นดวงแล้ว จุดจะอยู่ที่การมีดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเกษตรและมีดาวจันทร์พฤหัสเล็งซึ่งเรียกว่าเกือบจะได้เกณฑ์จันทรุสุริยาเหมือนดวงผู้เป็นพ่อถ้าดาวทั้งหมดไปอยู่ในราศีทวาร แต่เนื่องจากเจ้าตัวนั้นเกิดในสหรัฐอเมริกา ที่ดวงเมืองสหรัฐเป็นราศีกุมดังนั้นถือว่าจะได้เกณฑ์ จันทรุสุริยาแบบอ้อมคือจะได้มี จับพลัดจับผลู รู้จักคนมีชื่อเสียงมีคนหนุนนำให้ทำงานใหญ่ ในขณะเดียวกันความมีหน้ามีตาในสังคมก็จะได้จากบริวารรอบข้างมากกว่าผลงานของตัวเองซึ่งจะแตกต่างจากคนที่ ดวงมีเกณฑ์จันทรุสุริยาแท้ๆที่จะทำงานด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาใครมากและมีคนนับถืออยากคบหามากกว่าประสบความสำเร็จจากสิ่งที่ตัวเองนั้นทำด้วยตัวเอง นอกจากนี้ตำแหน่งของดาวจันทร์และพฤหัสในเรือนราหูยังทำให้เป็นคนคิดอะไรแบบนอกกรอบมีความหลากหลายแนวในการทำงานและการเจรจาแบ่งผลประโยชน์ซึ่งคนที่มีดาวแบบนี้ มักจะเป็นนักล็อบบี้ยิสต์ที่เด่นและเป็นผู้บริหารที่ดีที่ทำงานและลูกน้องบริวารนิยมชมชอบเพราะ balance ให้ผลประโยชน์อย่างเท่าเทียม จุดเด่นดวงอีกส่วนหนึ่งคือตำแหน่งของดาวอาทิตย์และราหูที่ได้เกณฑ์มีอำนาจบารมีแบบไม่ต้องเหนื่อยและมีโชคที่เหนือกว่าคนที่ดวงดีทั่วไปและทำให้มักจะได้มีโอกาสเข้าไปทำงานใหญ่มีคนที่คอยช่วยเหลือให้ประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องตั้งต้นหรือลงมือทำอะไรให้ตัวเองนั้นลำบากเหมือนกับดวงปกติแต่ข้อเสียของดวงชะตานี้ก็มีคือดาวพุธในราศีกรกฎซึ่งในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีคนที่มีดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้เพราะมักจะเป็นคนพูดมากขี้บ่นเพ้อเจ้อและไม่ค่อยระมัดระวังคำพูดของตัวเองเดือดร้อนเพราะคำพูดของตัวเองบ่อยแม้ว่าจะไม่ใช่คนปากเสียปากร้ายแต่ก็จะมีปัญหาเพราะคำพูดแบบที่ตัวเองนั้นเคยชินพูดประจำหรือพูดเล่นๆแบบไม่ได้คิดอะไร